สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ บางทีเนี่ยเราต้องการจะแพ็คของใส่ถุงสักถุงสองถุง ต้องการจะแพ็คแบบซีลถุงให้แน่นนะครับ แต่เราไม่มีเครื่องซีลถุงเนี่ยก็ต้องมาซีลกันแบบ DIY ในคลิปนี้นะผมก็มีทริคไอเดียในการซีลถุงแบบง่ายๆ แบบฉุกเฉินให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกสักหนึ่งคลิปครับผม ซึ่งผู้ช่วยในการซีลถุงของผมก็คือมีดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการซีลกันนะครับว่าเราจะทำกันแบบไหน เริ่มต้นนะครับให้เราเอามีดเนี่ยมาสอดพับถุงแบบนี้นะครับ แล้วดึงขอบถุงให้ตึงเลย ต่อไปนะครับให้เอาไฟแช็กมานะครับ แล้วก็จุดไล่ไปตามขอบมีดนะครับ เวลาไล่ไฟเนี่ยให้ไล่เร็วๆนะครับ2รอบก็พอ ได้แล้วนะครับก็เอามีดออกนี่นะครับถุงก็ถูกซีลปิดแน่นสนิทเรียบร้อยสวยงามเป็นแนวเส้นตรงเลย ก็เป็นการซีลถุงกันแบบง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะว่าทำไมไม่พับถุงแล้วเอาไฟเนี่ยลนเลย แต่การลนไฟแบบนั้นนะครับผมก็จะทำให้ขอบพับของถุงเนี่ยที่เราจะซีลเนี่ยมันไม่สวยงามนะครับ เส้นที่ลนไฟเนี่ยอาจจะไม่ตรงนะครับ หยักๆงอๆนะครับ เราต้องการจะให้รอยซีลเนี่ยเป็นเส้นตรงสวยงาม ก็เลยใช้มีดนะครับมาเป็นตัวช่วยในการซีลขอบถุงนะครับ ให้เป็นเส้นตรงนะครับ ก็เป็นอีกทริคไอเดียที่น่าสนใจเลยนะครับผมลองเอาไปทำใช้งานดูกันได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ